มาทำกับข้าวกันอีกแล้วจ้า มื้อนี้ก็จะกินนะคะ ผัดพริกแกงถั่วนะคะลำดับแรกเอาถั่วไปลวกซะก่อนนะคะ แล้วเอาไปน็อกน้ำเย็นไว้นะจ๊ะ มันจะได้กรอบๆเนาะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ใส่น้ำมันลงไป ใส่หมูสามชั้นลงไปนะคะ แล้วก็สิค่อยๆผัดนะคะ เจียวน้ำมันออกจากตัวหมูนะคะ มันจะได้กรอบๆค่ะ เฮาก็จะทำการผัดไปเรื่อยๆเลยจ้า พอแห้งเรียบร้อยนะคะ จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ ก็เอาน้ำมันออกนะคะ แล้วก็สิใส่พริกแกงลงไปนะคะ แล้วก็จะเติมน้ำเปล่าลงไปจักหน่อยนะคะ เพื่อจะให้มันเฮาผัดได้ง่ายๆจ้า เฮาก็ผัดไปเรื่อยๆจนพริกแกงนะคะ แตกตัวนะคะ แล้วก็คลุกเข้ากับหมูนะจ๊ะ ได้หน้าตาแบบนี้นะคะ ปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บนะคะ ลงไปนะคะ ความหวานปรับได้ตามใจชอบ ตามด้วยน้ำปลานิดหน่อยค่ะ เครื่องปรุงมีสองอย่างง่ายๆแบบนี้นะคะ ใส่ถั่วที่เฮาได้น็อกน้ำเย็นไว้นะคะ ตามด้วยพริกซอยแล้วก็ใบมะกรูดให้กลิ่นหอมนะจ๊ะ แล้วก็ผัดๆให้เข้ากันนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับผัดพริกแกงถั่วของเฮานะคะ เพิ่มไข่ดาวหนึ่งลูกกับข้าวสวยฮ้อนๆก็แซ่บคือกันจ้า ไปกินกันเล